สวัสดียามแลงค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ ชาแนล นะคะ ได้เวลาเม้าท์มอยอีกแล้วจ้าทุกคนค่ะ ยามแลงจ้าป้าจุ๊บเลิกงานแล้ว ก็มานั่งเฮ็ดคลิปจักหน่อยเนาะ อันป้าจุ๊บเว้า ยามเลิกแลงนี่ป้าจุ๊บสิมาเว้าเรื่องบรรดาเมียฝรั่ง ให้ฟังเนาะอันอันนี้เมียฝรั่งในที่นี้อั่น ป้าจุ๊บก็หมายถึงหมู่ของป้าจุ๊บเด้อจ้าเด้อบ่ได้ ไปอั่น พาดพิงถึงบุคบุคคลอื่นเด้อค่ะเด้อ อันหมายถึงเพื่อนสนิทของป้าจุ๊บแล้วก็เพื่อน หลายๆคนที่เขาอนุญาต ให้เอาเรื่องราวของเขามานำเสนอน่ะค่ะทุกคน ก็อันใดก็ติชมมาได้เด้อค่ะ ก็สิเว้า ต่อเนื่องจากอัน ที่ ที่เว้ามื้อวานเนาะจ้า เกี่ยวกับอั่น ฝรั่งนี่ล่ะจ้า ฝรั่ง บอก บ่อยากทนแหมจ้ากับญาติของเมีย เพิ่นมาอยู่อั่นนำเมียนี่หลายปีแล้วเนาะ ก็ สองสามปีก็ถือว่าโดนอยู่เนาะจ้าทุกคนเนาะเพิ่นก็ได้เห็นพฤติกรรมของญาติญาติเมีย ที่อยู่ทางอุดรเนาะ อันนี้หมู่ป้าจุ๊บคนอุดรเด้อค่ะเด้อป้าจุ๊บมีหลายคนแต่ว่าเดี๋ยวป้าจุ๊บสิเว้าถึงเพื่อนคนอุดรซะก่อนจ้า ป้าจุ๊บบ่ขอบอกเด้อค่ะว่าอยู่อยู่ตรงใดนางอยู่ในเมืองค่ะอยู่ในอยู่ในตัวเมืองอุดรจ้า ซึ่งอั่นเมืองอุดรนี่ก็ฝรั่งก็มาได้ อั่นเมียเป็นคนอุดรน่ะหลายเนาะจ้าเนาะบางคนก็ มาตั้ง รกรากถาวรอยู่อุดรแหมจ้า อั่นซึ่งอั่น ฝรั่ง อั่นสามีเพื่อนป้าจุ๊บก็คิดจั่งซั้นล่ะจ้าคิดจั่งซั้นล่ะว่าจะมาอยู่อุดรแบบถาวร ก็คือ อั่นไปไปมามากับอังกฤษนั่นล่ะจ้าหมายถึงว่าอยู่เมืองไทยหกเดือนอยู่อังกฤษหกเดือนจั่งซี้แหมค่ะ อยู่ไปอยู่มาอยู่ได้สามปีปีที่สี่เพิ่นบ่ไหวแหมจ้า อั่นเมียอั่น เมียเพิ่นน่ะหมู่ป้าจุ๊บก็มาเว้าปัญหาให้ฟังเนาะ มาปรึกษานี่ล่ะจ้าเพราะว่ามันก็เกี่ยวพันกับเลาโดยตรงแหมจ้า อั่นเพราะว่าญาติของนางน่ะญาติของหมู่ป้าจุ๊บนะ อั่น ประมาณว่าสิเอาแต่เงินน่ะแหมจ้าทุกคนขา เฮ็ดงานแลกเงินกับอั่น อั่นฝรั่งเนาะหมายถึงว่ากับอั่นหมู่ป้าจุ๊บนั่นล่ะจ้าเฮ็ดงานก็บ่ค่อยเรียบร้อยเลยจ้าเฮ็ดแบบแค่อยากได้เงินน่ะแหมจ้าเฮ็ดเอาหน้าประมาณนั้นแหมค่ะทุกคนเฮ็ดเอาหน้าได้เงินมาก็เอาไปใช้ไปจ่ายแบบออกจะฟุ่มเฟือยแหน่จักหน่อยทั้งที่ฝรั่งน่ะเขาก็อั่นกระเบียดกระเสียนเก็บหอมรอมริบอั่นจนจ้าหมายถึงว่าตอนอยู่อั่นประเทศเขาเนาะอยู่อังกฤษน่ะเลาน่ะก็เก็บเงินจนค่ะทุกคนใช้แบบประหยัดแหน่เนาะเพราะว่าค่าเงินมันต่างกันกับบ้านเราพอเลากลับมาอยู่เมืองไทยกับเมียเลาอยู่อุดร มันก็ได้ใช้สำบายอยู่จ้าเพราะว่าแปรสภาพจากเงินยูโรมาเป็นเงินไทยเนาะอั่นกินใช้ก็บ่ถึงกับว่าประหยัดหนักหนาแหมจ้าก็อยู่ได้ดีกว่าหลายหลายคนน่ะแหมจ้าในหมู่บ้านอันที่อุดรน่ะเนาะก็ถือว่ามีฐานะแหน่นั่นล่ะจ้าก็บ่ได้อั่นคือคนไทยเราเนาะเพราะว่าอ่าเลาก็พอสิมีเก็บอั่นพอสิมีเงินเก็บแหน่นะจากการที่เลาเฮ็ดงานมาเนาะจากอังกฤษน่ะแหมจ้าอ่าแปรสภาพจากเงินอังกฤษมาอยู่อั่นมาเป็นเงินไทยเนาะอั่นญาติของเมียเพิ่นเนี่ยญาติของอั่นเมียหมายถึงว่าหมู่ป้าจุ๊บอะเนาะอยากได้หยังก็มาอั่นขอแหมจ้าขอจนฝรั่งเบื่อหน่ายฝรั่งเบื่อหน่ายส่ายหน้าเลยแหมจ้ากินเหล้ากินหยังก็กินจ้าธรรมดาอันนี้มันเป็นธรรมดาของคนไทยเราเนาะส่วนมากแหมจ้าที่ได้อั่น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 สามีฝรั่งเนาะอันนี้ป้าจุ๊บบ่ได้ว่าไผเด้อจ้าเด้อหมายถึงว่าอั่นเว้าโดยรวมแต่ว่านี่มันก็อั่นป้าจุ๊บสิเว้าถึงอั่นแวดวงอั่นของหมู่อั่นป้าจุ๊บเด้อค่ะเด้อเลาเอามาเว้าให้ฟังป้าจุ๊บจั่งรู้เพราะว่าคันเลาบ่เว้าให้ฟังป้าจุ๊บก็บ่ได้อั่นรู้ปัญหาของเลาดอกจ้าฝรั่งน่ะบอกฝรั่งเห็นพฤติกรรมของอั่นญาติเมียเจ้าของแล้วฝรั่งส่ายหน้าแหมจ้าฝรั่งรับบ่ได้งานก็บ่อยากเฮ็ดมีแต่อยากได้เงินจั่งซี้แหมจ้าแล้วก็ใช้เงินแบบปานเฮ็ดเงินเอาเองแหมจ้าปานเจ้าของผลิตเงินได้จั่งซี้แหมทั้งที่อั่นเป็นเงินของฝรั่งอยากได้หยังอั่นความที่รักเมียเนาะรักอั่นหมู่ป้าจุ๊บนี่อยากได้หยังก็หาให้เด้อจ้าอั่นแต่ว่าคนเป็นเมียน่ะก็เกรงอกเกรงใจอั่นฝรั่งอยู่ดอกจ้าก็ ก็พยายามที่จะคุยกับญาติเจ้าของให้ให้ ให้ลดความอยากได้ลงแหมจ้ะ พอเว้าจั่งซี้ก็เครียดให้กันเดะค่ะทุกคน สูนให้อั่นหมู่ป้าจุ๊บเดะค่ะ เป็นฟืนเป็นไฟบ่เว้านำแหม แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะจ้าทุกคน สายเลือดเดียวกันมันตัดกันบ่ขาดหมู่ป้าจุ๊บก็ อั่นกะเม็ดกะแม่ให้ญาติพี่น้องเจ้าของแหม ก็ประมาณว่าหลอยให้น่ะแหมค่ะทุกคน หลอยเอาให้อั่นพี่น้องเจ้าของ ฝรั่งรู้ฝรั่งรู้ทีหลังแหมจ้าทุกคน ฝรั่งหนีแล้วค่ะ หอบเสื้อผ้า อั่น ขับรถจากอุดรอั่น มาบ้านเพเลยแหมค่ะทุกคน มาบ้านเพแหมจ้ะ มาหาหมู่อยู่บ้านเพเพิ่นก็มีหมู่เนาะ อั่นคนอังกฤษก็มาอยู่บ้านเพก็พอมีอยู่นะจ้าก็ป้าจุ๊บก็บ่รู้ดอกว่ามีหลายหรือบ่หลายเพราะว่าป้าจุ๊บก็บ่ได้อยู่หั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีหมู่แหมจ้าอยู่บ้านเพ เพิ่นก็มาอยู่บ้านเพเป็นอาทิตย์พู้นล่ะจ้าอาทิตย์ สองอาทิตย์ละหมู่ป้าจุ๊บมาตามกลับอุดรเลาบอกว่าเลาบ่กลับ เลาบ่กลับเลาเลาเห็นอั่นญาติพี่น้องพฤติกรรมของญาติ อั่นหมู่ป้าจุ๊บนี่แหมเลาเลารับบ่ได้แหมจ้า เลาเลาก็เว้าไทยได้แหน่จักหน่อยเนาะความว่าที่มาอยู่เมืองไทยได้หลายปีแล้วแหมจ้าก็ประมาณก็บ่หลายปานใดดอกจ้าประมาณ อั่นสามสี่ปีแต่ว่าเลาก็ฝึกฝนเนาะ เว้าทั้งไทยทั้งภาษาลาวล่ะทั้งภาษากลางทั้งภาษาลาวแหมจ้า ก็พอเว้าได้แหน่แหมจ้าแต่ก็บ่คล่องแคล่วว่องไวดอกจ้าบ่คล่องแคล่วบ่รูดปื๊ดดอกจ้า เลาก็ว่าเลาบ่ไปเฮ็ดจั่งใดเลาก็บ่ไปแหมจ้าเลาพอมีเงิน เลาก็ซื้อที่อยู่บ้านเพเดะค่ะทุกคน พอมีเงินอั่นจักหน่อยเนาะก็บ่แม่นว่าอั่นสิให้เมียเก็บทุกบาททุกสตางค์แหมจ้า เลาก็ซื้อที่ประมาณไร่หนึ่งแหมค่ะทุกคน สร้างบ้านชั้นเดียวอยู่บ้านเพแหล้วจ้า แต่ว่าเลาก็บ่ได้กลับไปอั่น อั่นอยู่อุดรอีกดอกจ้าทุกมื้อนี้ก็อยู่ยังอยู่บ้านเพค่ะ สร้างบ้านชั้นเดียวอยู่อุดร เอ้าเว้าผิดค่ะอยู่บ้านเพ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อสับสน ก็ ก็อยู่บ้านเพ นั่นล่ะจ้า ก็ก็กินใช้ประหยัดแหน่เนาะก็อยู่ได้อยู่ค่ะเลาก็ กลับอังกฤษแหน่ มาไทยแหน่จั่งซี้แหมจ้า อั่นผู้หมู่ป้าจุ๊บนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดงานดอกจ้าคันมีงานหม้องใดอั่นแบบ พอรับจ็อบได้นางก็ไปเฮ็ดอยู่เดะจ้านางก็ไปเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่ไปรับเฮ็ดงานไกลอั่นจากอั่นที่พักของเพิ่นหมายถึงว่าจากบ้านเพน่ะเนาะ บ่ไกลแหมจ้าคันอยู่ในละแวกบ้านเพนางก็สิไปเช้าเย็นกลับจั่งซี้แหม รับรับงานแบบบ่บ่บ่ได้ไปเฮ็ดเป็นรายเดือนเฮ็ดรายวันแหมค่ะทุกคน เอาพอพอแบบบ่ให้เจ้าของว่าง เพราะว่านางก็ฟุ้งซ่านคือกันเดะนางก็คิดหลายย้านย้านฝรั่งถิ้มคือกันค่ะ เพราะว่าฝรั่งก็ให้ให้มาหลายพอสมควรค่ะทุกคน สร้างบ้านอยู่อุดงอุดรให้เนาะสร้างบ้านก็สร้างให้ซื้อรถก็ซื้อให้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าฝรั่งหั้นเบื่อเบื่อพี่น้องอั่นของหมู่ป้าจุ๊บแหมจ้ะเอาล่ะจ้าทุกคนเดี๋ยวป้าจุ๊บขอจบคลิปซะก่อนเด้อเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเว้าให้ฟังใหม่ค่ะ ปัญหามันมีหลายกว่านั้นจ้าปัญหามันมีหลายกว่านั้นเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่าอ่าไผเจอเจอจั่งซี้บ่มีอิหยังก็เอามาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้าเม้มใต้คลิปใต้คลิปมาได้เลยเด้อป้าจุ๊บก็อ่ายินดีจะรับฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวป้าจุ๊บอั่นมีข้อคิดดีๆอิหยังป้าจุ๊บก็สิเอามาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขออนุญาตจบไว้ซะก่อนเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณที่ติดตามเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ